สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง คู่เอกชลบุรีหวานใจสนธยาปะทะบ้านใหม่นายกเจตเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่เอกสังเวียนเมืองชล สุกมลหวานใจสนธยาปะทะนายกเจตอดีตเด็กกำนันเปาะแปรพักมาสังกัดค่ายเฮง นายกเจตชอบสไตล์เฮงมากกว่าลูกกำนันเปาะ ฝ่ายบ้านใหญ่ไม่หลบส่งสะใภ้ใหญ่สุกุมลลงสนามชนขาใหญ่บางพระ เชื่อว่าการเลือกตั้งสสวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามเลือกตั้งชลบุรีคงจะถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเพราะเป็นเดิมพันอนาคตของบ้านใหญ่ตระกูลคุณปื้ม กับบ้านใหม่สุชาติชมกลิ่น จะว่าไปแล้วผู้สมัครสสชลบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด คนล้วนแต่เคยอยู่ในสังกัดบ้านใหญ่กำนันเปาะอย่างเช่น นายกเจตสมเจตเกตวัฒถา นายกเทศมนตรีตำบลบางพระอำเภอศรีราชาหลายสมัย สำหรับเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านใหญ่ชลบุรีในสีเสื้อพรรคเพื่อไทยได้ส่งเบียร์สุกมลขุนปื้มอดีตสสชลบุรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ลงสมัครสสชลบุรีเขตหก แข่งกับนายกเจตสมเจตเกตวัฒถา พรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดชลบุรีในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กกต.ได้แบ่งเขตใหม่ สิบ เขตเลือกตั้งโดยเขตหกประกอบด้วยอำเภอศรีราชาเฉพาะ สี่ ตำบลและอำเภอเกาะสีชังผู้สมัครสสเขตนี้ที่เป็นตัวเต็งมีสี่คนคือสุกุมลคุณปื้มพรรคเพื่อไทย สมเจตเกตวัฒถาพรรครวมไทยสร้างชาติ ขวัญเลิศพานิชมาศอดีตสสชลบุรีพรรคภูมิใจไทยและกิจชีวธรรมนนท์พรรคก้าวไกล สมัยที่แล้วอำเภอศรีราชาจัดอยู่ในเขตห้า ขวัญเลิศพานิชมาศพรรคอนาคตใหม่ พลิกเอาชนะพันศักดิ์เกตวัฒถาอดีตสสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐสายบ้านใหญ่คุณปื้มซึ่งหลังยุบพรรคอนาคตใหม่ขวัญเลิศย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย บ้านใหญ่บางพระนายกเจตหรือสมเจตเกตวัฒถานักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและนักการเมืองท้องถิ่นที่สนิทชิดเชื้อกับกำนันเปาะแต่เลือกมาอยู่กับเสี่ยเฮง ตระกูลเกตวัฒถาได้ชื่อว่าเป็นบ้านใหญ่บางพระมีพันศักดิ์เกตวัฒถาเคยเป็นสสชลบุรีสังกัดพรรคพลังชลในปี สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบสี่ และเคยเป็นเลขาธิการพรรคพลังชล นอกจากนี้ เครือญาติของพันศักดิ์ยังเป็นผู้นำท้องถิ่นอาทิ สมเจตเกตวัฒถา นายกเทศมนตรีบางพระ สมศักดิ์เกตวัฒถา นายกอบตบางพระ และเอกรัฐเกตวัฒถา กำนันตำบลบางพระ เดิมทีมีข่าวว่าบ้านใหญ่คุณปลื้ม จะส่งพันศักดิ์เกตวัฒถาลงสนามเขตอำเภอศรีราชาอีกสมัย หลังนายกเจตตัดสินใจไปอยู่กับบ้านใหม่ เสี่ยแป๊ะสนธยาจึงตัดสินใจส่งภรรยาเบียร์สุกมลลงสนามแทนพันศักดิ์ ต้องลุ้นกันว่าตระกูลเกตวัฒถาบ้านใหญ่บางพระจะเทใจช่วยนายกเจตแบบยกตระกูลหรือพันศักดิ์ยังจะช่วยบ้านใหญ่คุณปลื้ม ที่มั่นบ้านใหญ่เบียร์สุกุมลคุณปลื้มเป็นคนบอกสามีว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เบียร์จะลุยสนามสสเขตเอง โดยเสี่ยแปะขยับไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สนธยาเว้นวรรคทางการเมืองบ้านใหญ่ชลบุรีตัดสินใจตั้งพรรคพลังชล จึงส่งเบียร์สุกุมลเป็นแม่ทัพหญิงนำทีมลงสนามโดยปีนั้น มีนักการเมืองหนุ่มชื่อสุชาติชมกลิ่น ลงสสเขตหนึ่งด้วย ปีนั้นสุกุมลลงสมัครสสในเขตอำเภอบางละมุงซึ่งเป็นที่มั่นการเมืองของตระกูลคุณปลื้มมาตั้งแต่สมัยนิคมแสนเจริญอดีตสสชลบุรีน้องชายภรรยากำนันเปาะ ยุคที่การเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเรียงเบอร์พื้นที่ฐานเสียงของกำนันเปาะจะอยู่ในเขตอำเภอบางละมุงอำเภอศรีราชาอำเภอเกาะสีชังและอำเภอสัตหีบโดยมีนิคมแสนเจริญและจรูญงามพิเชษเป็นสสชลบุรีในสังกัดบ้านใหญ่คุณปลื้มขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ